มึงคุยกันกับตา ไม่รู้คุยอะไรกัน ฮ่าฮ่าฮ่าดูคนข้างหลัง คนข้างหลัง คนข้างหลัง แน่น่ะกัดยา
อย่าดึงผมพี่
เดี๋ยวเฮ้อะ เอาตาเอาไม้มาสิตาเอาไม้มาสิอันสักอันเนยยาได้พ่อนะ เอาสระผมสระผมให้สวยๆลูกสระผม เอาสลับ
เออนั่นแหละกัดเก้าอี้
พ่อ คันแขวกัดเก้าอี้เลยเผ็ดกำลังคันแขวเลยตอนนี้เน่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 พ่อ
คันเขียวไหม อย่าทำน้องนะอย่าทำน้องนะ
สระผมสระผม
เสร็จแล้ว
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 เสร็จแล้วทำอย่างนั้นเหรอ
เอาทีนี้เขาจะสระเขาจะสระ
ก็ขอบคุณค่ะตัวเอาสระสระเอาน้องเพชรสระมา
เอา สระพี่
น้องเพชรสระสระสระปึ๊บ
น้องเพชรบอกว่าเสร็จยังเสร็จยัง
สระปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป่าเป่าเป่าผม เป่าแล้วทำยังไงลูก้
เสร็จแล ว
เสร็จแล้วทำยังไงเหมือนพี่พลอยสิ โอ
เสร็จแล้ว
้ยก็ทำมือหน่อย เอาสระสระจืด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 
เอาละ เอาเป่าเลยเป่าเลย
เอาเป่าผมด้วยเป่าผม เอาเสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วจ่ายตังค์ยังจ่ายตังค์หน่อยจ่ายตังค์ยัง ฮะ
ปล่อยนั่ง หัวไปตรงนั้น
หัวไปตรงนั้นเขาบอก
หัวไปน้องจะใส่ให้สระ เป่าเลย เป่าฟู
เอาจ่ายตังค์หน่อยจ่ายตังค์หน่อยไหม เอาเป่าอะไรพูดหน่อย
เอา
เราบอกให้เป่าผมไม่ได้ไม่เป่า
ให้ตาสระให้ไหมตาสระให้ไหม
ไหน จ้าจ้า อ่ะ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 
ให้พี่พลอยสระดิ พลอยมา พลอยมาสระผมให้น้องหน่อย
ไอ้
สระผมให้น้องหน่อยเร็วสระผมให้น้องหน่อย
อะไรเนี่ย หยอกเขาก็เป็นเนี่ยนี่
สระผมให้น้องหน่อยสระยังไง ขยำขยำยังไง อย่าไปดึงผมน้องเด้อ
เสียงเสียง โอ้เนี่ยมาคน
พี่
พี่ไปนั่ง
พี่ไปนั่ง อยากไป
เพชรมณี
หัวไหมหัว
หัวใหม่ไหมหัวใหม่ เอาสระสระสระเอาชมพูใส่ก่อนเอาชมพูใส่ด้วยสระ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  สระแล้วรีดรีดรีดด้วยรีดผมด้วย รีดรีดใส่ เสร็จแล้ว กลับบ้านได้ตลุก
สระให้น้องสระดีๆสระดีๆทำให้น้องดีๆ
กลับบ้านได้ขอบคุณค่ะจ่ายตังค์แล้วเหรอ จ่ายตังค์แล้วตังค์ใส่กระเป๋าไหนเอาใส่กระเป๋าตรงไหนกระเป๋าอยู่ไหน นี่ไงกระเป๋ากางเกงตรงนี้ นี่อยู่เนี่ย เอามือล้วงเข้าไป โอเคนั่งไงนั่งไงมีไหมมีตังค์ไหม มีตังค์โอเค ขอบคุณค่ะในกระเป๋านี่นี่ไงกระเป๋านี่ไงกระเป๋าหนู เฉียง นี่ไงนี่กระเป๋า กระเป๋าสองกระเป๋าเลย นี่ข้างล่างก็มีนี่ นี่ข้างล่าง ฮะเอาตัง
จะสอนอะไร
ขอบคุณค่ะ
สอนท่าเต้นไหมเอาท่าเต้นไหม
ไหนไหนไหนลูกไหน
สอนท่าเต้นไหม มาจะเปิดเพลงให้เต้น
เออเปิด
เดี๋ยวจะสอนให้ เอาเวลาซื้อให้
ดาวมาแล้วดาวมาแล้วขอบคุณค่ะ
เวลาซื้อให้แล้ว ถ้าเขาไม่มีลิขสิทธิ์
เออ ตาเป่าเป่าเป่าตาเป่า เป่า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  ขันแขวพี่น้อง
หาย
หาย หาย เป่าเป่าให้น้องเลยปลูกเป่าให้น้อง หาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ พ่อระวัง พ่อไม่รู้จักเล่นนะพ่อไม่รู้จักเล่นนะ
เขาเบิ่งเขาสักกัน
เป่าเป่า เป่าหัวเป่าหัว ว่าง พ่อ มือตาเนี่ยมือตาเบิ่งแน่
โดนกันเลยดิเนี่ย ตอนนั้นได้โดน ถือย้ำไหนย้ำนั่นล่ะ ยังหูจักว่าย้ำเขาเบิ่งบ่เบิ่งเจ้าของ
เล่นน้ำกันอยู่ดีๆนี่แหละพี่น้อง
ตลาดที่
ว่าแต่ว่าข่อยหันหลังปุ๊บ เหมือนสีซ้อมข่อยอยู่ตลอดนะ นั่นแหละเวลาเขากัดกัน เนี่ยเดี๋ยวยุงสิว่าเป็นยังนี่บ่กล้านี่บ่กล้าบ่กล้าถ้าย้ายยุงสิบ่กล้า เล่นน้ำกันดีท่าดอก สีถนนไส้ตัวนี้สองคนนี่ บ่ธรรมดา โอ้น เพื่อนเจ้าเบิ้งเอาโลด บ่มีไผ ย้อมไผเด้เนี่ย บ่ธรรมดาเด้ค่ะเนี่ย นี่แก้มแก้ม ยังอีกบัดนี้ท้าให้ยายโอ้ มดกัด มดกัดตรงไหน มาทิ้งทิ้งทิ้ง คนเนี่ยคนซื้อพ่อยเนี่ย ใส่เสื้อแม่กิเมา คนซื้อเพชรน่ะใส่ลาบูบูนะคะ เนี่ย ไหน โอ้ย หมกหมกจมูกกระหมก โอ้โหเพลงเมื่อไหร่จะได้อ่ะ
ไม่หา
ป้าบิวมาแล้ว
มีแต่ลิขสิทธิ์
ป้าบิวมาแล้วป้าบิวเลิกงานแล้วเนี่ย ดาวมาแล้วป้าบิวส่งดาวให้หนูหน่อย ป้าบิวส่งเป็นหรือเปล่าไม่รู้ป้าบิวอ่ะ ดูเพชรเพชรนะจ๊ะเพชรเพชรเพชร มาแล้วนะคะ ถ้าดนตรีมาสองสาวนี้ก็มาเลยนะคะ
ตาสอนยังไงตาสอนยังไงตาสอนยังไง
เย้คิดถึงเหรอคะ
ตาสอนยังไงตาสอนยังไงเต้นให้ตาดูก่อน โอ้ไปจิ้มตา
แน่ ไปจิ้มน้องสิลูก
เอาเต้นให้ตาดูเลยตาสอนยังไง ท่าเต้นท่าเต้นเฮ้ยเฮ้ย
เฮิบเฮิบเฮิบเตผู้ใดว่าก็ผู้ใดว่าจังสี่
ไอ้ สมจิตบัวทอง
เต
เฮิบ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 
เขาก็เลยได้ว่าข่อยว่าเขาบอกหยังอยู่ในรถพะนะ เฮิบเฮิบเฮิบ สอนท่าตาเต้นแน่หนู ตาเต้นยังไงนะตา ตาเต้นยังไงนะ มดกัดไหน กัดไหนลูก อ๋อมดกัดยาย อ๋อมดกัดยายโอ้โอ้กัดตรงไหนลูก อ๋อโอ้โอ้ เอามดกัดเอามดกัดทายาให้กันเลยคุณหมอ หมอทายาให้แล้วนะหายยัง เอาเป่าด้วยเป่าด้วยหมอโอ้ หาย แกะโอ้ย มดแดงกัดเหรอหมอ โอ้ยไม่ใช่ เลือด วาย เปี้ยน <laughs> เปี้ยนเลยเหรอลูก จึ๊ดจึ๊ด จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดเอาไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นมานี่ ไปดูที่คุณหมอคนไข้ไปนั่งอะไรอยู่ตรงนั้น ฮะ อ๋อ คนไข้มานั่งเต้นอยู่นี่แหละ ฮึด โอ้เป็นอะไรโอ้ไปดูที่คุณหมอคุณหมอดูหน่อยคุณหมอดูมือเขาหน่อยโอ้ โอ้ยโอ้ย ระวังมือนะคุณหมอ
ลำโพงไปไหนแม่ ลำโพง
เก็บละ ตากแดด หมอพี่หมอบอยหมอพลอยเขาเรียก โอ้ดูหมอพลอยดูหมอพลอยมาแล้วหมอพลอยมา คนไข้หน่อยคนไข้เป็นไร อ๋อคนไข้ปวดอะไรลูก ระวังนะ หมอ หมอกัด โอ้ โอ้ระวังมาหมอ เสียวน้ำ เสียวน้ำเด้ เนี่ยไม่ต้องอมนะลูก หมอไม่ต้องอม หมอออกโอเคหมอทิ้งไป อ้าว อ้าวหมอนี่มาอมอีกอ้าวหมอ ใครใคร ใครอ้าวหมอนี่อมต่อเอาออกมา เอาหวังเอาให้ยายมาให้ยายให้ยายให้ยายไม่เอาไม่เอามาให้ยาย ไม่ให้เล่นเลย มันจะเข้าคอ ไปไหนอีกมาดิ ไปไหน ไปแล้วปิดประตูด้วยนะ ปิดประตูด้วยนะคะ โอเค จ้า